พิธีถวายผ้าพระกฐิน พระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดมุจลินทวาปีวิหาร วัดตุยง พระอารามหลวงอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐินตามที่ ดร.ศิรวัชโชติ รัตนมาลา และนางดวงรัศมีรัตนมาลาขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดมุจลินทวาปีวิหารพระอารามหลวง วัดตุยง หมู่ที่ 1 ตำบลตุยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีกฐินกาลในพระพุทธศาสนา และเป็นการทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์พระอารามหลวง ให้มีความสง่างามเจริญรุ่งเรืองสืบไปในพิธีถวายผ้าพระกฐิน พระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีพระสุทธิสมณวัฒน์เจ้าอาวาสวัดมุจลินทวาปีวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายสิพงษ์ชูเชิด ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเลอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีพระพุทธศาสนาสืบไปภาพข่าว
ขบวน เครื่องผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐินพระราชทานที่ จะ แนะนำในการตั้งขบวน ผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อที่ นำมาประดิษฐานณ พระอุโบสถของวัดมุจลินทวาปีวิหาร อีกสักครู่หนึ่ง ขบวน ในการ นำผ้ากฐินพระราชทาน จากสู่ณอุโบสถแห่งนี้ก็จะ เสร็จสิ้น ในข้างหน้า และก็ จะประกอบพิธี ในการถวายผ้ากฐินพระราชทาน
มันหกใส่เดินดีๆ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้ นายธีรวัฒน์โชติรัตนมาลา และนางดวงรัศมีรัตนมาลา รองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อทอง ได้นำมาถวายณชุมนุมสงฆ์ณ วัดมุจลินทวาปีวิหาร ซึ่งตามกำหนดการ ในพิธีถวาย ผ้าพระกฐินพระราชทาน พระมณีที่ผาเพชรพระพระบรมรูปที่สอง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสาบะทังสรมาธิ ยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐกอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตามที่นายศิรวโชติรัตนมาลาและนางดวงรัศมีรัตนมาลารองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อทองขอพระราชทานมาทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการทั่วไตรมาส ใน อาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้กระทำกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเถิด
ทางผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแก่นายศิรวัชโชติ ดวงมาลา รัตนมาลา และนางดวงรัศมีรัตนมาลา รองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อทอง น้อมนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในพระอารามวัดมุจลินทวาปีวิหารนี้
กฐินัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้ฉันทสัญญา สาธุการ ขึ้นให้พร้อม
เอวะสมิจตุ สัพเพ